สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกกำลังใจนะ สำหรับความคิดของผมนี่ครับ พี่น้อง FC เนี่ย มันมีทางออกกับอีหยวกเยอะนะ พี่น้อง FC มักไหลนะ ในความคิดของผมนี่นะ ในมุมมองของผม ถ้ามันบ่มีหยังครับ มันบ่มีพร้า ไม่มีขวาน ไม่มีเลื่อย มันเนี่ยมีแต่เครื่องตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าแล้วมาตัดกกไม้ได้อยู่บ่ครับ พี่น้อง FC เอาแม่ครับว่าผมตัดกกยางได้ครับ นี่เอาเลื่อยอันเครื่องตัดหญ้านี่ครับ มันตัดให้ผมเนี่ยเบิ่งเนี่ยครับ ว่ามันตัดกกยางได้ครับ <laughs> แม่นอยู่บ่ครับ เอาใส่ครับเลื่อยผมครับ ว่าผมเป็นคนตัดครับ
ใส่ภาพ
ใส่ภาพครับ
ใส่หลักฐาน
ใส่หลักฐานครับ แม่นไผมาว่าผมตัดครับ ผมสิแจ้งจับแม่มันหมดเลยครับ นี่ผมสิฟ้องหมิ่นประมาท กล่าวหาผม มันสิมาร้องเรียนว่าสิใส่ร้ายใส่ความผม จับเบิดเลยครับนี่ เอาแม่ครับ <laughs> หลิ้นกับข่อยครับ พี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะ เออ ช่องเดียว ช่องเดียวครับ พี่อุ้ยสวัสดีครับนะ เออ โอ้ ถ้าป่องมันไปหลายครับ เยอะแยะครับ ป่องออกครับผม เฮาออกฮูใหญ่บ่ได้ เฮาออกฮูแป๋วพุ้นครับ มันมีทางไปเยอะครับ พี่น้อง FC <laughs> แม่นบ่ล่ะ มันสิว่าไปได้รับจงรับจ้าง
มีแค่รูปโต
มันมีแต่รูปตอบัดนี้ อ้าว มันไผตัดบัดนี้
เขาบ่ได้มีรูปตอนเขาก็ทำ
มันไผบ่ได้ดมมือไผได้ แม่นบ่พี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะ
ได้มาดมมางู แม่นเจ้าอยู่บ่ แม่นเจ้าอยู่บ่
พุ้นแหล้ว มันไผตัดกับพุ้นแหล้ว ไปดมมือกับพุ้นแถวหน่วยภูพุ้น เราสิเห็นว่าดมฮอดมืออีหยวกพุ้นแหล้วเนาะ ตอไม้ยูง <laughs> ตอไม้จิงสั้นไป <laughs> อันลืมแล้วบ่ ไปดีดเศษประทัดนะแม่ <laughs> บ่ โอ้ เลื่อยหน้านี่แม่มันยังได้หลายไม้นะ โอ้ มันยังแผ่นใหญ่
แปวคืออะไร แปวคือทางหนีทีไล่
โอ้ แปวมันคือทางออกอะนะ เจ้าเห็นบ่ ฮูแย่นะ เห็นบ่ ฮูแย่นะ
มีหุทะแบบทางหนีทางหลีก
ทางลงแล้วก็ทางขึ้นน่ะ มันมีทางหลีกได้ บาดนี้มันก็เฮ็ดฮูไว้ ฮูแปวมันนะ ไว้หลบหนีศัตรูไง นั่นแหละมันสมองนะ คือสมองแย่มันสุดยอดเลย <laughs> มันมีแปวออก
ดีสิจับมันได้
มันทำอะไรน้ำดีมันสิจับมันได้บ่ มันถือบ่วงแล้วล่ะ <laughs> เออ มะนาวใช่ไหมช่างตั้ม
น้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาว นี่ เฮ็ดกินนี่ น้ำมะนาวนี่ ฝานไทโรดเด้อเนี่ย
แก้วละ 20 บาท
เออ คุณสุภาพรบัดนี้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ พี่น้อง FC นะ
ที่เป็นอาการแบบนี้เราเพลียกันค่ะ
มันมีแนวทางในการต่อสู้เยอะนะครับ ท่านพนักงานสอบสวน เอาถาม เอาท่านครับ หัวหน้าครับ อัน ผมตัดตอนไหนครับ
มีหลักฐานอยู่บ่ครับ
มีหลักฐานยังครับ
ผมบ่ได้ตัดนะ
ผมบ่ได้ตัดครับ สิมาจับผมเรื่องหยังบัดนี้ เอาครับ เอาหลักฐานมาครับ มันไผมายืนยันเลยว่าผมตัดครับ เอาแม่มาแม่ครับ มันไผสิกล้ามายืนยัน เอาบัดนี้ นะ มันจึงอยากฟ้องหัวปอดมึงบัดนี้ ไปรับจ้างตัดหญ้า มันก็ยุ่งเข้าไปอีกแล้วครับ มันยุ่งหาเจ้าของอีกแล้ว มันไผจ้างมึงบัดนี้
ดึงคนจ้าง
ดึงคนจ้างเข้ามานำอีกบัดนี้ งึดนำเลยครับพี่น้อง FC นะ ว่าจะกองคนห้อง อันจะไปดึงไปโยงเขามา เฮาก็สิหาทางออก มันมีป่องอยู่ครับ ไปแล้วเฮาก็ไปข้างฮั้วละ ไปหั่นล่ะ ไปหั่น ปุ๊ดขึ้นซอดเถียงปั๊บเลย <laughs> เออ เอาเครื่องตัดหญ้าผมก็มีครับนะ เออ นะ
ควายงัวผมก็
อันนั้นครับ ผมไปตัดถืกกกยางเพิ่นครับ อันผมก็เลยไปปลูกแทนเพิ่นครับ
จักของผู้ใด
จักของผู้ใดจะเพิ่นนายใช้ครับ
ผมก็เลยทำเป็น
เออ ผมก็ไปปลูกคืนเพิ่นครับ แหน่ พี่น้อง FC ยังเพิ่นด่าครับ เออ เฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮาตัดของเพิ่น เพิ่นก็มาแซมเพิ่นครับ <laughs> แม่นบ่ล่ะ โอ้ย ครับพี่น้อง FC เนาะ
ผู้ใดไปปลูกยางอยู่ตรงนั้น
จักเหลียวนะครับ มันไผแล้วนะ
ถืกต้นยางเขา
ผมเห็นหญ้ามันงามครับ งัวเป็นตากินแซ่บคักแท้เนาะ ผมก็เลยไปตัดเอาครับ ก็ชวนพ่อชวนแม่ล่ะไปหุบเอานำมันนะ ใส่ซาเล้งมาครับ <laughs> โอ้ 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 เพิ่นก็ว่าแต่ซั่น บ่มีปัญหาดอก มากลับบ้านได้ซะ มันบ่มีหยังเลยครับ เรื่องนี้นั่นน่ะ นะ มันบ่ว่าสิเฮ็ดเรื่องน้อยเป็นเรื่องใหญ่ครับ แม่นบ่ล่ะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ ป่องมันออกมันละลายแท้นะ แม่นบ่ล่ะ บ่ต้องห่วงเลย บ่ต้องกังวลเลยนำกกไม้นั่นน่ะ บ่ต้องกังวลเลยนะครับเนาะ เห็นบ่ ถ้ามึงเว้าหลายแฮงเลย บัดนี้มันจอบอยู่บักห่านั่นก็ได้ จอบอยู่บัดนี้ เออ เห็นบ่ มันบ่ได้มีข้อมูล ไม่มีหลักฐาน มันเล่นใหญ่ซื่อๆ มันเล่นใหญ่เฉยๆ นะครับ พี่น้อง FC เล่นใหญ่ซื่อๆ นะ มันบ่แม่นว่าไผจะไปแจ้งความไผได้เด้ มันต้องมีหลักฐาน มันต้องชัดเจนได้ครับ พี่น้อง FC แม่นบ่น่ะ
บ่ต้องดิ้น เออ บ่ต้องหยัง ถ่าอย่างเดียว ถ่าเขาเรียก
บ่ต้องไปดิ้น บ่ต้องไปหยัง ถ่าอย่างเดียวเลยนะ
ถ้ามีการเรียกตัวแสดงมีการกล่าวหา รอดูว่าใครเป็นคนกล่าวหา
ใช่ ถ้ามีการเรียกตัวมันจะมีเป็นคนกล่าวหาได้ทีนี้นะ บ่แม่นว่าเขาสิแจ้งจับไผก็แจ้งง่ายๆ เด้อ มันต้องมีหลักฐาน มันต้องชัดเจนได้ มันต้องคาหนังคาเขาได้ครับ แม่นบ่ล่ะ นะ สิไปตู่ว่าผู้นั้นผู้นี้บ่ได้เด้อ
ต้องแล่นดิ้น
มึงสิแล่นไปเฮ็ดหยัง นอนอยู่เฮือนจุ้ยอยู่ ขาก้อยห่างเซยอยู่ เออ ว้าย แกคือดังอยู่แล้วบัดนี้ เออ นะ ว่าไงยาน ว่าไงยาน กูมีความสุขจังเลย มึงทำไปเลย กูแค่ไปตัดหญ้าให้วัวกูกิน มึงจะตายเหรอ
ไปรับจ้าง
เออ ไปรับจ้าง บัดนี้ โอ้ย ยาวไปเต็กเลย
ผู้ใดจ้าง
ผู้ใดจ้างมานี่ อุกอักอักเข้าแหละบัดนี้ครับพี่น้องเอฟซี โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ นะ เออ มันหลายปองหลายนั่นได้บัดนี้ อ้าว เจ้าของเดิมเด้บัดนี้ อ้าว มันขาดการทำประโยชน์มาหลายปี ก็สิจับเจ้าของเก่าผู้ใดบัดนี้ครับพี่น้องเอฟซี ถ้าบักแปมบักไหลโดน อีนี่ก็สิโดนคือกันครับ หมอนี่ถ้าอีนั่นบ่รับ
สามล็อกก็โดนนั่นน่ะ
โดนหมดเลยครับพี่น้องเอฟซี แม่นบ่พี่โรจน์ ข้อยเว้าถืกคือเว้าผิดอันนี้ เออ นะครับ มันเป็นจั่งซั้นได๋ มันมีทางออกเยอะแยะมากมาย ดันดันยอดไลค์ด้วยนะ ดันดันยอดไลค์ด้วย แต่เรื่องตัดกกหมอกกกไม้น่ะ มันบ่มีปัญหาดอกครับ บ่มีเลย ไม่มีปัญหาเลยนะครับพี่น้องเอฟซี เพราะมันไม่มีหลักทงหลักฐานอะไรเลยนะ มันเล่นใหญ่ไง อีห่านี่มันไลฟ์สดบัดนี้ นี่นะคะ ไถพรวนครั้งที่ 1 ค่ะ ไถพรวนครั้งที่ 2 ค่ะ โอ้ย ฝนตกจากมาลงพอดีค่ะ ยกล่องละค่ะ บัดนี้ค่ะ
ท่อน้ำค่ะ
โอ้ย แล้วก็วางท่อน้ำ ตั้งเจ้าของเดิมนี่เด้ คนรักป่าก็มาแล้วนี่ นี่ เออ นะ มาแล้ว
สวัสดีค่ะ คนรักป่า
แม่นบ่ มันเป็นอย่างผมพูดไหมนะ คนรักป่า แม่นบ่ล่ะ เฮาไปตัดหญ้าให้งัวผิดจะบ่ครับ ผมถามเนี่ยครับ เออ เราไปตัดหญ้าให้วัวกินเนี่ย เพิ่นคนไทยเนาะ เราต้องเว้าภาษาไทยนำเพิ่นเนาะ
คนใต้
เออ คนใต้ เออ ไม่อยากกะลอย อยากกะลอย <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ มันเป็นยังไงครับ ผมถาม <laughs> เอา ผมถามนะครับ คนรักป่า เออ ถ้าเราไปตัดหญ้าให้วัว